โดเนี่ยเขายอมรับผิดแล้วนะครับจากนั้นของบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับกองกลางตัวเก่งของทีมชาติโปรตุเกสยืนยันว่าโดเนี่ยรู้ตัวว่าพลาดโดนใบแดงนะครับบรูโน่ เฟอร์นันเดสครับเผยว่า CR7 พี่โดของเรานะครับรู้ตัวว่าทำพลาด หลังไปโดนใบแดงจากเหตุเล่นนอกเกมครับในศึกคัดบอลโลกที่โปรตุเกสแพ้ไอร์แลนด์ 2-0 เมื่อคืนวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา โรนัลโดเนี่ยถูกไล่ออกหลังไปฟาดศอกใส่ดาร่าโอเชนะครับในชั่วโมงหนึ่งพอดีนะประมาณ 62 นะครับซึ่งตลอดทั้งเกมเนี่ยเขาดูหงุดหงิดอย่างเห็นได้ชัดหลังโปรตุเกสเล่นกันเชื่องช้าในครึ่งแรกแต่ก่อนจะโดนไล่ออกก็ยังทำท่าร้องไห้ใส่นาธานคอลลินส์อีกด้วยนะครับ ดาวเตะวัย 40 ปีอย่างโดนะครับประชดปรบมือใส่กองเชียร์เจ้าถิ่นก่อนเดินเข้าห้องแต่งตัวไปส่วนโรเบโต มาร์ติเนสกุนซือของโปรตุเกสก็ออกมาปกป้องลูกทีมอย่างโดทันทีหลังจบเกมบอกว่าไม่ได้มองว่าเป็นพฤติกรรมรุนแรงอะไรเพียงแค่มุมกล้องอย่าง VR เนี่ยทำให้ดูแย่ลงเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามครับก่อนเกมสำคัญกับอาร์เมเนียวันอาทิตย์นี้บรูโน่ เฟอร์นันเดสยอมรับว่าโรนัลโดเนี่ยก็รู้ว่าเขาเนี่ยทำผิดพลาดจริงนะครับบรูโน่บอกว่า มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ในฟุตบอลเป็นจังหวะที่คริสตอบสนองแบบนั้นและมันทำให้เขาเนี่ยเสียหายเองมันไม่ใช่สิ่งที่เขาตั้งใจให้เกิดแต่สุดท้ายมันก็เกิดขึ้นแล้วเขารู้ว่าเขาทำพลาดและน่าเสียดายที่เขาช่วยทีมต่อไม่ได้แต่จริงๆตอนนั้นเราก็เป็นฝ่ายตามอยู่แล้วมาทำให้ทุกอย่างยากขึ้นเพราะเราต้องเล่น10คนและขาดผู้เล่นที่ยิงประตูได้ทุกจังหวะอย่างเขา ถึงโปรตุเกสจะแพ้แต่พวกเขายังนำเป็นจ่าฝูงกลุ่มอยู่2แต้มนะครับแล้วก็ลุ้นปิดจ็อบเข้าบอลโลกได้เลยในเกมกับอาร์เมเนียโรนัลโดเนี่ยจะพลาดเกมนี้เพราะว่าติดโทษแบนและมีรายงานว่าเขาถูกปล่อยตัวออกจากแคมป์ทีมชาติแล้วนะครับโดยใบแดงตรงในเกมทีมชาติเนี่ยมักโดนโทษแบน2นัดหมายความว่าถ้าโปรตุเกสเข้ารอบได้ทันทีเขาอาจจะต้องพลาดเกมเปิดสนามบอลโลกครั้งสุดท้ายในชีวิตด้วยเนื่องจาก โทษใบแดงจะถูกนับข้ามทัวร์นาเมนต์แต่ใบเหลืองสะสมจะไม่ถูกนำไปคิดตามกฎของฟีฟ่านะครับ ก็ถือว่ายอมรับนะครับทางด้านของบรูโน่ก็บอกว่ายอมรับผิดนะสำหรับโรนัลโดครับรู้ตัวว่าเขาไปทำพลาดไปโดนใบแดงเองนะครับแต่นะขาดตัวยิงได้ทุกจังหวะอย่างโดอันนี้คือสิ่งที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสได้ออกมาพูดถึงกัปตันทีมชาติโปรตุเกสอย่างคริสเตียโนโรนัลโดนะครับรุ่นพี่ในทีมชาตินะครับอยู่ด้วยกันมาตอนแมนยูก็เล่นด้วยกันนะครับ นั่นแหละครับก็ตามนั้นเลย โกนาเต้ครับเผยอนาคตกับลิเวอร์พูลใกล้ได้ข้อสรุปแล้วนะครับ ลิเวอร์พูลยังต้องลุ้นหนักนะเรื่องอนาคตของอิบราฮิมาโกนาเต้หลังเจ้าตัวเนี่ยออกมาบอกว่าอาจตัดสินใจเรื่องอนาคตในอีกไม่นานนี้โดยสัญญาของเขากับลิเวอร์พูลจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ครับและจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าเรื่องของการต่อสัญญาใหม่ ตลอดช่วงที่ผ่านมาเรอัลมาดริดถูกโยงกับโกนาเต้อย่างต่อเนื่องหลังเคยดึงเทรนต์อาร์โนไปเมื่อซัมเมอร์ก่อนนะแล้วก็อาจจะกลับมาเคาะประตูลิเวอร์พูลอีกรอบหนึ่ง ล่าสุดโกนาเต้เปิดใจระหว่างเข้าแคมป์ทีมชาติฝรั่งเศสบอกว่า ช่วงนี้เห็นข่าวเยอะมากว่าลิเวอร์พูลยื่นสัญญาใหม่ให้ผมแต่ผมไม่รู้ว่าข่าวพวกนั้นมันมาจากไหนเอเย่นต์ของผมยังคุยกับลิเวอร์พูลต่อไปอยู่ผมหวังว่าจะได้ตัดสินใจเร็วๆนี้เพื่อจะได้ประกาศให้รู้กันไปเลย ดาวเตะวัย 26 ปีอย่างโกนาเต้ครับพูดก่อนเกมคัดบอลโลกที่ฝรั่งเศสจะเจอกับอาเซอร์ไบจานในวันนี้ครับโดยก่อนหน้านี้เขาไม่ได้ลงสนามในเกมที่ตราไก่ชนะยูเครนจนการันตีการเข้ารอบเนาะแต่ก็มีลุ้นกลับมาเป็นตัวจริงในเกมที่บากูนะครับ ก็รอดูแล้วกันเรื่องของสัญญาใหม่กับลิเวอร์พูลจะต่อสัญญาหรือว่าจะไม่ต่อสัญญาอันนี้รอดูอีกทีหนึ่งนะครับก็เอาใจช่วยเนาะก็อยากให้อยู่ไปก่อนนะครับสำหรับโกนาเต้นะครับสัญญาใหม่ยังไม่มีความคืบหน้าเอเย่นกับลิเวอร์พูลกำลังเจรจาอยู่ขอให้ลงตัวทั้งสองฝ่ายนะคุยกันให้ลงตัวก็รอติดตามในส่วนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารของฟานเดอร์เฟนกันหน่อยครับครบเครื่องนะครับโอ้โหฉะนั้นของบูลารุสครับยกฟานเดอร์เฟนเนี่ยเป็นทายาทของเวอร์จิลฟานไดได้เลยนะถือว่ามีความครบเครื่องเล่นด้วยกันที่ทีมชาติฮอลแลนด์นะ และส่วนด้านอดีตกองหลังทีมชาติเนเธอร์แลนด์อย่างคาลิสบูรารุสครับก็มองว่ามิกกี้ฟานเดอร์เฟนเนี่ยคือคนที่เหมาะสมจะขึ้นมาแทนที่เวอร์จิลฟานไดทั้งในทีมชาติเนเธอร์แลนด์และก็สโมสรลิเวอร์พูลบูรารุสครับชื่นชมฟานเดอร์เฟนนะครับว่าแข็งแกร่งรวดเร็วแล้วก็พัฒนาได้อีกแม้ยังมีข้อผิดพลาดบ้างนะพร้อมชี้ว่าอนาคตของฟานไดหลังฟุตบอลโลกก็คือสิ่งที่จับตามองเนื่องจากอายุเริ่มมากขึ้นส่วนลิเวอร์พูลก็น่าจะต้องมองหากองหลังคนใหม่นะครับเอามาแทนที่ของฟานไดในอนาคตโดยสัญญาของฟานไดในวัย 34 ปีจะหมดในปี 2027 ฉะนั้นของบูลารุสครับก็กล่าวกับ ESPN บอกว่า ฟานเดอร์เฟนเนี่ยเด็กคนนี้เด่นมากแข็งแกร่งแถมเร็วสุดๆคู่แข่งรู้ดีจนแทบไม่พยายามกระชากผ่านเขาแล้วโอเคเขาอาจจะยังมีจังหวะการเล่นผิดพลาดบ้างหรือ บนบอลบ้างยังพัฒนาได้อีกแต่โดยรวมแล้วผมว่าเขาชั้นยอดเลยนะ สำหรับผมเขาคือคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะสืบทอดตำแหน่งต่อจากเวอร์จิลฟานไดค์ทั้งในทีมชาติแล้วก็ที่ลิเวอร์พูลประเด็นคือหลังจบฟุตบอลโลกเวอร์จิลฟานไดค์จะตัดสินใจยังไงการเล่นพรีเมียร์ลีกหลายปีมันสาหัสกับร่างกายมาก บางทีก็อยากพักผ่อนหรือว่าผ่อนเบาลงบ้างแหละ และลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่ใช่ทีมที่จะปล่อยผ่านถ้าคุณต้องการเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายระดับ World Class แล้วก็มีงบพอชื่อของฟานเดอร์เฟนจะโผล่มาแน่นอนทีมชาติก็เหมือนกันผมคิดว่าโรนัลด์คูมันคงรู้มานานแล้วว่าคนที่พร้อมสืบทอดต่อจากฟานไดค์มันมีอยู่แล้วในทีมนะครับก็คือคนนี้มิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับโอ้โหตอนนี้ถือว่า ทำอะไรก็ดีไปหมดนะฟอร์มดีมากๆนะครับ ฟอร์มดีจริงๆแล้วก็มีความเร็วแข็งแกร่งนะ สุดๆเลยนะเรื่องของสภาพร่างกายเนี่ยต้องบอกว่าฟิตเปรี้ยนะถ้าหากว่าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวนเนี่ยเป็นคนที่โอ้โหใช้งานแบบยาวๆได้เลยอายุยังน้อยด้วยนะครับย้ายมาจากโวบวกมาอยู่กับสเปอร์ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษโอ้โหเร็วเป็นว่าเล่นครับเร็วจี๋เลย นะต้องบอกว่าเร็วจี๋เลยนะครับ เชลซีนะครับใกล้เปิดตัวสปอนเซอร์คาดอกแล้วนะครับคาดอกเสื้อนะครับ โอราเซลนะครับหรือเปล่าอ่านยังไงนะฮะเชลซีครับใกล้จะประกาศสปอนเซอร์หน้าอก ของเสื้อนะฮะรายใหม่ละโดยสัญญาน่าจะมีผลจนจบฤดูกาลนะครับนี่เป็นฤดูกาลที่3ติดต่อกันที่เชลซีต้องเริ่มซีซั่นแบบไม่มีสปอนเซอร์หลังบนหน้าอกเสื้อนะครับซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าพวกเขาตั้งเป้า ดีลระดับราวๆ60ล้านปอนด์ต่อฤดูกาลนะครับ ช่วงที่ผ่านมาเชลซีใช้สปอนเซอร์ระยะสั้นหลายเจ้าทั้ง Infinite Analytics นะครับที่ลงบนเสื้อบางส่วนของฤดูกาล 2023-2024 รวมไปถึง Damac นะครับที่ปรากฏบนเสื้อเพียงไม่กี่เกมช่วงท้ายซีซั่นก่อนเมื่อเดือนที่แล้วมีข่าวว่าพวกเขากำลังเข้าสู่ช่วงท้ายของกระบวนการหาสปอนเซอร์ใหม่ ขณะเดียวกันสโมสรก็เพิ่งเปิดตัวสปอนเซอร์บนแขนเสื้อไปแล้วแมตต์ลอครับนักข่าวชื่อดังของ The Telegraph ครับมองว่าสถานการณ์ที่ยังไม่มีความคืบหน้าเป็นเรื่องน่าอายแต่ตามข้อมูลของผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินลูกหนังอย่าง วูคัส บาเชคนะครับระบุว่าเชลซีกำลังใกล้ปิดดีลผู้สนับสนุนหน้าอกเสื้อรายใหม่เต็มทีนะครับ บาเชคเนี่ยก็ทวิตในแอป X บอกว่า เชลซีใกล้ประกาศสปอนเซอร์หน้าอกเสื้อรายใหม่แล้วดีลกับ Oracle น่าจะเชื่อมโยงกับการลงทุนกว้างๆของ Clearlake Capital สัญญาน่าจะมีผลจนจบฤดูกาลนี้และ Oracle จะจ่ายในจำนวนที่น้อยกว่าที่สโมสรคาดไว้ตอนแรกอย่างชัดเจนหนึ่งในเหตุผลที่หลายบริษัทไม่อยากทำดีลระยะยาวอาจจะเป็นเพราะยังมีคดีความ74ข้อหาที่แขวนอยู่เหนือเชลซีและยังหาข้อสรุปไม่ได้นะครับการไม่มีสปอนเซอร์หลักทำให้เชลซีเนี่ยสูญเสียรายได้จำนวนมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งรายอื่นๆที่ต่างมีดีลสปอนเซอร์ระดับหลายสิบล้านปอนด์ทั้งนั้นนะครับ นั่นแหละครับก็ถือว่าเรื่องคดีความที่มันยังติดไว้อยู่นะฮะทำให้เรื่องสปอนเซอร์คาดอกของเชลซีเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนนะครับก็รอดูสปอนเซอร์นี้ก่อนละกันว่าจะเป็นยังไง